大家好，今天我们要来唱新年快乐歌。
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาร้องเพลงปีใหม่ 大家准备好了吗？
我们一起唱歌和跳舞吧。ทุกคนพร้อมกันแล้วหรือยังคะ เราไปร้องเพลงและเต้นสนุกๆกันเลย
新年快乐 สุขสันต์ปีใหม่ 新年快乐 สุขสันต์ปีใหม่ 祝你发财 ขอให้ร่ำรวย 祝你健康 ขอให้แข็งแรง 新年快乐 สุขสันต์ปีใหม่ 新年快乐 สุขสันต์ปีใหม่ 祝你发财 ขอให้ร่ำรวย 祝你健康 ขอให้แข็งแรง 我们再见，说说拜拜，挥挥小手 แล้วเราจะมาพบกันอีก。